สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้เรามาพูดถึงว่าทายาเร่งน้ำยางในฤดูแล้งสมควรทายาเร่งหรือไม่ครับ โดยปกติแล้วครับในฤดูแล้งครับต้นยางจะไม่มีใบเลยครับนี่ครับใบจะร่วงหมดแล้ว ดังนั้นเราจึงไม่สมควรทายาเร่งในฤดูแล้งครับเพราะว่าต้นยางต้องการน้ำยางน้ำเลี้ยงเพื่อไปเลี้ยงยอดที่จะแตะไม่ครับ ถ้าเราไปทายาเร่งในฤดูแล้งครับช่วงที่ต้นยางต้องการน้ำยางขึ้นไปเลี้ยงเพื่อเตะยอดครับ จะทำให้ใบของต้นยางที่ว่าเตะออกมาไม่ครับจะไม่สมบูรณ์ครับ สังเกตดูได้เลยครับใบของต้นยางครับเริ่มจะหมดแล้วครับนี่ก็อยู่ในช่วงเดือนมกราค่อนข้างปลายเดือนแล้วครับใบก็เริ่มสุกเรื่องแล้วครับแล้วบางส่วนก็เริ่มร่วงไปบ้างแล้วครับ ดังนั้นลักษณะของใบยางแบบนี้ครับเราไม่สมควรทายาเร่งน้ำยางเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่าย่างต้นยางของเรา ต้องการน้ำยางเพื่อไปหล่อเลี้ยง ใบที่จะเตะยอดไม่ออกมาครับ ถ้าเราทายาเร่งในช่วงนี้ครับจะทำให้ต้นยางของเราทรุดโทรมได้ครับ แล้วก็ทำให้มีผลต่อใบ ซึ่งใบยางแบบนี้จะมีผลต่อผลผลิตน้ำยางในปีถัดไปครับ ถ้าเราทายาเร่งต้นจะโทรมใบจะไม่สมบูรณ์ การสร้างโครงสร้างของใบในปีถัดไปจะไม่ค่อยดีครับ ดังนั้นเราจึงไม่ควรทายาเร่งน้ำยาง ในฤดูแล้งเป็นอย่างมากเลยครับ ซึ่งเราไม่ควรทาไม่ว่าจะเป็นยางที่เบิกไม่ยางอ่อนยางแก่หรือว่ายาง พลัดใบครับเพราะว่าเหตุผลหลักที่สำคัญ ก็เพราะว่า ต้นยางต้องการน้ำยางไปเลี้ยงใบที่จะแตะไม่ครับ ดังนั้นเราไม่ควรทายาเร่งครับ คลิปนี้ก็พามาบอกเพียงเท่านี้ครับถ้าเคยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ